สหรัฐอเมริกาจะยกเว้นภาษีโซลาร์เซลล์จากประเทศไทยค่ะ นี่เป็นรายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะ รอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศยกเว้นภาษีนำเข้าแผงโซลาร์จากประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 4 ประเทศเป็นเวลา 2 ปีค่ะ พร้อมกับประกาศใช้กฎหมายกระตุ้นการผลิตแผงโซลาร์ในประเทศควบคู่กันไปด้วย นี่น่าจะเป็นนโยบายการกระตุ้นให้ประชากรของเขาเนี่ยหันมาติดโซลาร์เซลล์กันมากขึ้นเนาะคุณโน้ตทำเนียบขาวระบุว่าประเทศที่ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าแผงโซลาร์ได้แก่กัมพูชา มาเลเซีย เวียดนาม และประเทศไทยค่ะ ขณะที่สหรัฐกำลังเร่งพัฒนาการผลิตแผงโซลาร์ในประเทศ และพร้อมจะผลักดันให้ใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้น รายงานระบุเพิ่มเติมด้วยว่ามาตรการของไบเดนจะช่วยรับรองว่าแผงโซลาร์จาก 4 ประเทศนี้ ซึ่งมีสัดส่วนราว 80% ของทั้งหมดที่นำเข้าโดยสหรัฐจะได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าทั้งหมดก็ทำให้เราสามารถส่งออกได้มากขึ้น เพราะว่าแผงโซล่าร์เมื่อไปถึงประเทศสหรัฐอเมริกา มันก็จะมีราคาถูกลง ประชากรของเขาก็จะสามารถที่จะติดแผงโซล่าร์ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง มาตรการนี้เกิดขึ้นจากการที่ไบเดนมองว่าแผนต่อสู้กับภาวะโลกร้อนของรัฐบาลชุดนี้อาจจะสะดุดและไม่ทันตามเป้าหมาย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของการสอบสวนเป็นเวลานานหลายเดือนของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐว่าการนำเข้าแผงโซล่าจาก 4 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังหลีกเลี่ยงภาษีศุลกากรสำหรับสินค้าที่ผลิตในจีนหรือไม่ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า4 ประเทศนี้ยกเว้นภาษีไปเลยค่ะคุณนศคะ
เราก็ทราบกันอยู่นะว่าปัญหาพลังงานเนี่ยเกิดขึ้นนะครับสหรัฐอเมริกามีการใช้น้ำมันเยอะนะแล้วก็เป็นผู้ผลิตน้ำมันด้วยเขาก็ต้องมองเห็นนะครับว่าพลังงานทดแทนเนี่ยต้องเข้ามาช่วยส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการคว่ำบาตรรัสเซียเองนะครับแล้วก็มีปัญหาทางด้านการค้ากับจีนนะครับซึ่งเราต้องยอมรับนะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยการผลิตส่วนใหญ่เนี่ยเกิดมาจากประเทศจีนนะเพราะฉะนั้นการที่อนุญาตให้4ประเทศนี่นะครับรวมถึงไทยด้วยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการที่เข้ามา supply ประเทศไทยนี่เรามีโรงงานผลิตโซลาร์เซลล์ขนาดไหนนะซึ่งต้องเดี๋ยวผมขอกลับไปตามให้นะครับเผลอๆเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ดีกว่าถามซิว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับในเรื่องของโซลาร์เซลล์ซึ่งเมื่อกี้เขาพูดมานิดนึงนะว่ามันมีปัญหานะครับก็คืออาจจะมีบางบริษัทเนี่ยไปนำเข้ามาจากจีนแล้วมาประกอบบางส่วนแล้วก็ส่งออกไปอเมริกาก็ได้นะอันนี้
เออ
เดานะพลังงานสะอาดเนี่ยจะทำให้อเมริกามีความมั่นคงมากขึ้นนะฮะในด้านพลังงานแล้วก็เป็นการร่วมมือกับพันธมิตรที่แข็งแกร่งนะครับในขณะที่เกิดสงครามที่ยูเครนแล้วก็รัสเซียครับฮีเตอร์ชีชาวครับเป็นผู้บริหารสมาคมพลังงานสะอาดของอเมริกันบอกว่าคำประกาศของไบเดนเนี่ยจะช่วยให้ภาคเศรษฐกิจเนี่ยนะครับแล้วก็ความมั่นคงพลังงานของสหรัฐดียิ่งขึ้นอย่าลืมนะครับเขาบอกว่าเราให้เรา2ปีนะหมายความว่าตอนนี้เราต้องพร้อมผลิตนะเพราะว่าอีก2ปีเนี่ยเขาก็จะทำของเขาเองนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ใช้ของเขาแต่ว่าตอนนี้2ปีเนี่ยคือต้องเป็นโรงงานที่มีอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นในปี
ใช่ ค่ะ
64 นะครับมูลค่าที่ไทยส่งไปที่สหรัฐอเมริกานะครับของโซลาร์เซลล์อยู่ที่ 16,816 ล้านบาทครับ 49% ของการส่งออกเซลล์แสงอาทิตย์ทั้งหมดในไทยครับ นี่เมื่อกี้ผมเห็นภาพอันนึงนะคุณตาครับ อันนี้เซลล์ที่เห็นตรงนี้ในภาพเนี่ยได้รับพลังงานจากแสงนะครับ ผมจำได้ว่าใช้คำว่า photogenics หรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิด มันมีโซลาร์เซลล์มีสองประเภทนะคุณตาครับ
โอ้คุณโน้ต
อย่างแรกนี่นะครับก็คือการใช้แสงครับ
ค่ะ
ก็คือความเข้มแสงนะอย่างที่เราเห็นอยู่ในนี้
อา
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ภาพหนึ่งเนี่ยเป็น solar thermal ด้วยนะ มันจะเป็นลักษณะของจานโค้งครับ การรับแสงจานโค้งพาราโบลาเนี่ยจะโฟกัสไปที่หลอดตรงกลางครับที่มีสารอะไรต่างๆอยู่นะ แล้วทำให้เกิดความร้อนแล้วนำความร้อนนั้นไปทำเป็นพลังงานไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าการให้แผงโซล่าที่เป็นดอกเบี้ยศูนย์เนี่ยอาจจะรวมถึง solar thermal ด้วยนะครับ
ดิฉัน search เร็วๆนะคะมีผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้13บริษัทอ๋อ
อันนี้ solar thermal ซึ่งผมว่ามันเหมาะกับบ้านเรา solar thermal เนี่ยมันใช้พลังงานความร้อนอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปทำเป็นพลังงาน
อ๋อนี่คือโซลาร์เทอร์มอล
ซึ่ง
เออ
บ้านเราเนี่ยพอเราเอาไปดูกันจริงๆเนี่ยความเข้มแสงเราไม่ได้มากเท่าแถวแคลิฟอร์เนียครับ solar thermal เนี่ยผมว่าน่าสนใจ
รายชื่อผู้ผลิตและประกอบจำหน่ายอุปกรณ์เทคโนโลยีจากแผงพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศไทยเยอะเยอะเยอะคุณโน้ต28บริษัทเลยค่ะเยอะค่ะเยอะค่ะนี่ไงเออ
เต็มเลยไหมฮะ มีคนตอบให้ผมแล้วครับ Photovoltaic Cell ก็คือใช้พลังงานกันแสง
ค่ะ คุณเพร์ลช่วยตอบขอบคุณมากค่ะน่าจะสำหรับบริษัทที่ผลิตอยู่แล้วใช่ไหมสามารถที่จะพร้อมในการส่งออก
ใช่เพราะ2 ปีเนี่ยถ้าเริ่มใหม่ก็อาจจะหมดพอดีเนาะ
เออ ค่ะ